สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้จะมาทำปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์พวกเศษอาหารเนาะพี่ๆน้องๆพวกเศษอาหารก็อย่าไปทิ้งเด้อพี่ๆน้องเอามาใส่ถังหรือ ใส่ภาชนะเก็บเอาไว้เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ซื้อกากน้ำตาลนี่ผมก็ซื้อกากน้ำตาลมาแล้วนี่ เอามาเทใส่นี่ไอ้นี่ นี่ ทำเป็นปุ๋ยหมักไว้นี่ นี่ อันนี้ผมก็ซื้อกากน้ำตาลมาเทใส่เพิ่มนี่ เดี๋ยวผมจะเอากากน้ำตาลนี่ใส่พี่น้องดูเนาะนี่ เทใส่เลยนี่เอ้ยนี่ เทใส่เนี่ยผมทำมือเดียวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนี่ เอาเทใส่เลยนี่ เทใส่ กากน้ำตาลเนี่ยก็ดับกลิ่นเลยเนี่ย เศษอาหารที่เรากินอะไรเนี่ยอย่าไปทิ้ง พวกเศษกระนุงกระดูกหรือเป็นพวก ผลมงผลไม้ ก็อย่าไปทิ้งเนาะพี่พี่น้องเนาะ ก็อย่าไปทิ้งเอามา ทำเป็นปุ๋ยหมักได้หมดเลยไอ้นี่ นี่ผมก็ทำไว้ทิ้งไว้เต็มเลยเนี่ยก็นี่ ยาวเหยียดไปนี่เลยก็นี่ สิบกว่าถังเลยนี่ พาพี่ๆน้องๆมาดูเนาะ ก็มาดูการทำการใดกัน ก็บอกตรงๆก็คือว่าเอาเศษอาหารที่เรากินเหลือนะพี่พี่น้อง เศษอาหารกินเหลือแล้วก็มาเทใส่ถังไว้แบบนี้ เทใส่ถังทิ้งเอาไว้ แล้วก็เอากากน้ำตาลเนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ยพี่น้องเนาะ กากน้ำตาลที่ผมซื้อมาเนี่ยก็มาเทมักเอาไว้ ไว้กี่เดือนก็ได้สองเดือนสามเดือนก็ได้แล้วสีมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่ สีมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ผสมกับน้ำ เอาใส่สักสี่ห้าช้อนแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะรดต้นไม้ดอกไม้ก็ได้อะไรก็ได้เนาะ หรือต้นไม้ใหญ่ก็ใส่หลายหน่อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องการสารอาหาร แล้วก็ต้องใส่หลายหน่อย นี่วิธีทำปุ๋ยหมัก พวกเศษอาหารเนาะพี่พี่น้องๆเนี่ย อันนี้อันใหม่นี่ อันใหม่นี่ผมก็ยัง ไม่เป็นอันนี้เป็นแล้วจะสีเป็นแบบนี้เลยนี่ นี่ผมก็เอาอากาศน้ำตาลใส่งวดที่แล้วเนี่ย อันนี้เขาจะเอากากน้ำตาลใส่ อันที่อันใหม่ยังไม่ได้ใส่เลย นี่คุณจะเยาะใส่เพิ่มอีกเลยนี่ ก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนี่ เพื่อดับกลิ่นเนาะ พอเศษอาหารเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเลยนี่ ใส่เสร็จแล้วเราก็เอา หาอะไรภาชนะอะไรปิดไว้นี่ปิดไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ปกเอาไว้แบบนี้ก็ได้นี่คุมเอาไว้แบบนี้ก็ได้นี่ ปกเอาไว้อันนี้เราก็ใส่แล้วก็ปกเอาไว้นี่ ใส่แล้วก็ทำไปภาชนะหรืออะไรใส่ไว้ก็ได้เนาะพี่ๆน้องๆ พาพี่ๆน้องๆมาดูมาชมกันเนาะ การทำปุ๋ยหมัก อันนี้ก็ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดเอาไว้เนาะ มันก็ท่านะก็หาได้คนๆมันก็ได้ แต่ผมก็ต้องหาไอ้ตะพีหาอะไรมาคนเนาะ นี่ อันไหนยังไม่เป็นเราก็ใส่เพิ่มให้ บางทีก็ภาชนะ อันนี้แห้งแล้วก็เอ้ยนี่น้ำรั่วออกเลยเด้นี่ ไม่ได้มาดูนานแล้วเด้ ซึมแล้วก็ไม่เป็นไรดอกซึมไปแล้วก็ ข้างล่างก็ได้สารอาหารแค่นี้รากต้นมงต้นไม้เขาก็ได้กินสารอาหาร นี่ก็ทำทิ้งไปนานแล้วนี่ นี่ทำทิ้งเอาไว้นี่ พวกเศษอาหารนี่อะไรที่เหลือเนี่ยพี่น้องเนาะ มันใส่โฟมทุกกล่องโฟมจะไม่ค่อยดีนี่ อันนี้ก็ทำอะไรนี่นี่ เดี๋ยวจะเอากากน้ำตาลมาย้อเพิ่มอีกนี่ การทำปุ๋ยหมักเนาะกากน้ำตาลใส่ กากน้ำตาลใส่ ก็ใส่ประมาณประมาณนึงนะพี่น้องเนาะ ใส่ประมาณนึงแหละแล้วก็คนๆก็ได้ อืมทำทิ้งเอาไว้ อืม ผมทำทิ้งไปหลายเดือนแล้วเด็กนี่เดี๋ยวก็ใช้ได้เลยจะเอากากน้ำตาลมาใส่เพิ่ม อืมใส่เพิ่มแล้วก็หยอดหยอดเข้าไปแล้วก็คนๆเนาะ ผมจะมาคนทีหลังเนี่ยผมถ่ายมือเดียวด้วยเนาะพี่น้องๆเนี่ย อืม นี่ก็สีสวยแล้วนี่เป็นแล้วนี่เคยนี่ นี่หลายเดือนแล้วเดี๋ยวนี้ อืม อันนี้ก็เป็นแล้ว เป็นแล้วสีเอาเอาจะออกเลย สีสวยเลยนี่ อืม อันนี้ยังไม่เป็นนี่เลยเนี่ย กากตาลเทใส่เลยนี่ ใส่กากตาลเทใส่คนคนคนเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังไม่เป็นสีมันจะออก สีมันจะออกไม่ออกเหลือง ถ้าเป็นสีจะออกเหลืองๆอันผมก็ยังไม่ได้ใส่กากน้ำตาล เพราะมันนานแล้วเนาะนี่ผมมักทิ้งไว้ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะนี่ อันนี้เป็นแล้วเป็นแล้วจะสีออก เต็มเลยนี่พี่พี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูเนาะ วันนี้ก็พามาดูการทำปุ๋ยหมักเศษอาหารเนาะพี่พี่น้องๆเนาะ พาพี่พี่น้องมาดูมาชมกัน พาพี่น้องมาดูมาชมการทำเศษอาหาร ที่ทิ้งที่เหลือก็อย่าไปทิ้ง เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักได้หมดเลยเอ้ยนี่ เดี๋ยวจะหาได้มาคนๆกันนี่เอ้ยนี่ พอใส่กากน้ำตาลแล้วมันจะหอมเลยนี่ พอเศษอาหารนี่มันจะ หมักหมมก็จะมีกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องเอากากน้ำตาลเนี่ยมาเทใส่แบบอันเนี้ย อันนี้ยังใหม่อยู่สีก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็จะมีน้ำมีอะไรด้วย แล้วก็เทไปไว้เลยนี่แล้วก็แล้วก็คนคนคนเนาะพี่น้องน้องเนาะเดี๋ยวผมจะมาคนนี่ทีหนึ่ง เพราะผมถ่ายกล่องมือเดียวด้วยเนาะ มาทำให้พี่ๆน้องๆดูนี่ การทำเศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้พวกเปลือกไม้ผลไม้พวกแตงโมพวกสับปะรดนี่ เอามาใส่ได้หมดเนาะพี่ๆน้องๆเนาะ เอามาใส่ได้หมดเลยนี่ ผมก็ทำทิ้งเอาไว้อย่างหลายเลยนี่ เต็มเลยนี่พี่น้องๆเนาะ แล้วก็พามาดู พืชผักที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยเขาก็ได้สารอาหารเนาะ อย่าลืมซื้อกากน้ำตาลมาใส่เด้อพี่ๆน้องๆก็ไม่กี่บาทเราให้ซื้อมาใส่เนาะกันกันกินกันอะไรนี่ แล้วก็ใช้มักเอาไว้สามเดือนสี่เดือนก็ได้เนี่ยพี่ๆน้องก็มามักทิ้งเอาไว้เนาะก็อย่าไปทิ้งเศษอาหารนะมีประโยชน์เลยเนี่ย พวกสารต้นไม้มันชอบเลยอย่างชอบเลยเดสารอาหารแบบนี้ ชอบมีกลิ่นเลยเนี่ย นี่ก็เอามาใส่รับกลิ่นเนี่ยไป พวกสารต้นไม้ก็ชอบ เอาใส่ต้นไม้ไอ้ยางงามเลยพี่ๆน้องๆเนี่ย ต้นไม้บ้านผมก็จะงามเลยเนี่ย มาใส่ ต้นไม้เขาก็ชอบ ไม่ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาก็จะไม่งามเดี๋ยวพี่น้องเนาะต้องเอาปุ๋ยต้องอะไรมาใส่ด้วย ปุ๋ยเนี่ยกับปุ๋ยทำเองนะเอ้ยเนี่ย ปุ๋ยทำเองหมดเลย นี่ผมก็ปิดปิดเอาไว้เนี่ย มาทำปุ๋ยมงปุ๋ยมักให้พี่ๆน้องๆดูการทำปุ๋ยมักเนาะพี่ๆน้องๆเนี่ยมาทำให้พี่ๆน้องๆดูเนี่ยอย่างดีเลยเนี่ย กากน้ำตาลซื้อมาเด้อพี่ๆน้องๆเนี่ย กากน้ำตาลซื้อมาแล้วก็มาเทใส่ อืมแล้วเขาก็จะย่อยสลายของเขาเองกากน้ำตาลเนี่ยดับกลิ่นได้อย่างดีแล้วเขาก็จะสีออกมาจะสวยออกสี น้ำสีออกเหลืองๆเลยเนี่ยกลิ่นก็ไม่มีดอกหอมเลยเนี่ย แต่ตอนแรกจะมีกลิ่นหน่อยแหละอืม พอเศษอาหารมักหมุมไว้เนาะพี่ๆน้องเนาะ แต่ทางทางดีๆต้องเอากากน้ำตาลมาใส่ก่อนก็ได้ อันนี้ผมปล่อยไว้หลายวันแล้วจะมีกลิ่นหน่อยเนี่ย มาไม่มาพี่ๆน้องๆมาดูเนาะการทำปุ๋ยหมัก เศษอาหารถ้ามีพวก เศษอาหารนะพวกผลไม้พวกสับปะรดพวกแตงโม อะไรใส่ได้หมดเลยพี่ๆน้องๆเนาะเนี่ยพามาดูเนาะ เราพาไปดูปุ๋ยหมักที่ผมทำเอาขี้งัวมักไว้เนาะ มาดูพืชผักที่อยู่ใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ผมก็เอามารดมั่งอะไรมั่งก็จะงามแบบนี้เลยนี่ใบตรงใบเตยก็จะงามนี่ ใบเขียวปื๊ดใบอย่างใหญ่เลยเลยนุ่น ใบเตย ใบเตยก็กออย่างใหญ่เลยพี่ๆน้องๆก็มาดูเนาะนี่ ก็อยู่ใกล้สารอาหารที่เราอันนี้มันก็แตก ถังโฟมแตกก็จะซึมออกมา สารอาหารนี่ก็ได้กินพวกพืชผักก็ได้กินก็จะงามเดี๋ยวพี่น้องเนาะนี่ นี่แถวๆนี่ พืชผักก็จะงาม อันนี้ก็ปุ๋ยหมักที่ผมทำมาไว้ปุ๋ยหมักใบไม้เนาะที่พี่น้องใหญ่ย่อยสลายหมดเลยนี่ นี่ย่อยหมดเลยนี่เป็น เนี่ยย่อยผมก็เคยทำคลิปให้พี่ๆน้องดูก็ไปดูกันเด้อนี่ ก็ย่อยสลายหมดเลยนี่คือนี่ อยู่ข้างล่างเนี่ยเปื่อยลุ่ยเลยนี่ เนี่ยก็เอาไปตากแดดตากแดดพึ่งแล้วก็ไปใส่ต้นไม้เนาะ นี่ทำปุ๋ยหมักพวกเศษใบมงใบไม้ เศษกล้วยต้นกล้วยที่เหลือนะพี่ๆน้องนี่ก็เป็น ที่เอาฉี่งัวฉี่อะไรมาใส่นี่เนาะพี่ๆน้องนี่ พาพี่ๆน้องมาดูนี่เปื่อยหมดเลยนี่ ยุ่ยหมดเลยนี่ เปื่อยมักไว้ตัวนี้ยังไม่ถึงเดือนซ้ำนี่ อันนี้ยังไม่ถูก ฉี่งัวมันก็ยังไม่เปื่อยก็เอาฉี่งัวกบๆไปอีกนี่ อันไหนถูกฉี่งัวแล้วมันก็จะเปื่อยแล้วก็เอาน้ำ มักที่ผมทำมาไว้เนาะ มาเทใส่นี่ อันนี้ก็เอาไปตากแดดก่อนก็ได้เนี่ยตากแดดพึ่งแดดแล้วก็ แล้วก็เอาไปไว้ใส่ต้นมงต้นไม้ใส่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยได้หมดแหละดอกมงดอกไม้นี่ อันนี้ก็อยู่ใต้ต้นมะขามดอกมะขามมันร่วงเลยนี่สีเป็นแบบนี้ ดอกมะขามร่วงใส่ พาพี่ๆน้องๆมาดูกันนี่เป็นเนาะทำปุ๋ยหมักกันวะนี่ ทำปุ๋ยหมักใบไม้ผมก็มีคลิปมีอะไรดักไปดูย้อนหลังกันเด้อพี่ๆน้องๆเนาะ ใบไม้อย่าไปทิ้งมีประโยชน์เลยนี่ มีประโยชน์พกต้นกล้วย พวกเศษใบไม้เนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยได้หมดแหละพี่ๆน้องๆเนาะ วันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาดูมาชมกันเนี่ย มาดูมาชมกันการทำปุ๋ยหมัก ใบไม้หรือทำการทำปุ๋ยหมักเศษอาหารก็มาดูกันเนอะพี่ๆน้องๆเนาะ ดูต้นไม้ก็เอ้ยเนี่ยผมใส่กับต้นเขียวใบเขียวนี่ก็ออกดอกเลยเลยนี่ นี่ อยู่ใต้ต้น มะขามเนี่ยก็เอ้ยนี่มะขามก็ใบเขียวออกดอกออกดอกเต็มเลยนี่ ฟักอันเก่าก็ยังเหลือเนี่ยก็เอ้ยนี่ฟักเนี่ยดูเนี่ยฟักใหญ่ก็เอ้ยนี่ ฟักอย่างใหญ่ มือผมจะเปื้อนหน่อยเด้อพี่พี่น้องขอโทษขออภัยเลย ไอ้อย่างงามเลยใส่แล้วฟักใหญ่ฟักงาม เนี่ยเก๊ขายต้นนี่ได้ประมาณสี่พันห้าพันนะก็เอ้ยนี่ ขายได้ปีที่แล้วเนี่ย แกะเชื่อมก็เอ้ยนี่โลละร้อยเนี่ย ขายได้ตั้งหลายก็เอ้ยนี่ดกอย่างดกเลยนี่ ต้นคงต้นแคผมก็ใส่ ต้นแคก็ใส่นี่ใบเขาจะงาม ออกดอกเต็มเลยนี่พี่ๆน้องๆก็ดูนี่พาพี่ๆน้องๆมาดูออกดอกออกอะไรเต็มเลยเนี่ย ดอกแคดอกอะไรสวยงามเลยนี่
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณเพื่อนๆน้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love จุ๊บจุ๊บ